มาดูไรเดอร์ของคุณแจ๊สดีกว่าอันดับยังไงเนี่ย เอ็กเซ เอ็กเซเนี่ยผมไม่ได้ขนาดนั้นนะเอาไป7พอ เบรดโอ้โห เบรดยุคเฮเซต้นๆเนี่ยผมชอบมากนะทุกคนนะผมชอบมากผมให้5เลย อุ้ยวิสามันง่วงนอนเฮ้ยว่ามันง่วงนอนไปนอนเลยไปนอนไปนอนสิไป บิวโอ้โห บิวนี่ชอบมากเนื้อเรื่องสนุกมาก เอ้ย เอาไป4ก็ได้อะ โอ้โหเดนโอนะเดนโอนี่ผมให้ลองเบสไป ให้ลองเบสไป อากิโตะ อากิโตะก็สนุกนะฮะโอ้โหแต่มันโอ้โหมันเหลือพื้นที่ตรงนี้แล้วอะมันเอ้ย ผมให้3เลยอะ ขอให้โฟเซ่โฟเซ่ผมเฉยๆนะผมเฉยๆนะโฟเซ่ โฟเซ่ผมเฉยๆผมไม่อินโอ้โห คือ double แต่ผมกลัว2อันบนเนี่ย มันจะมีอะไรที่ถูกใจผมหรือเปล่าวะฮะ มันเลือกยากแล้วมันเลือกยากอ่ะเอานี้ไปแล้วกันอ่ะ8แล้วกัน โอ้โหไอ้นี่กูเอา GO มา8ดีกว่าอย่างงี้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันดับหนึ่งดีๆหน่อยโอ้อันดับหนึ่งยังคู่กาผมเว้ยใช่เว้ย เฮ้ยผมอยากสลับไอ้ดับเบิลกับ GO มากเลยอ่ะทุกคนฮะมันเล่นแง่ผมอ่ะ ได้ไงวะ